ป้าดนี่มักมาเวลาไหลเนี่ยมันคืนมันมันสลัวหน้าสวย
ว่าลูกนี่คือเป็นตาย้านแท้เนาะ
สวัสดีค่ะ มาแม่มาแม่ ถามผู้รู้ถามผู้รู้มาบอกน้ำข่อยดูนี่ สวัสดีจ้า กี้เวกัสจ้าเดี๋ยวซื้อให้เด้อคนสวยขอบคุณมากนะคะที่แจกตั๋วรอบนั้นนะโอ้ยบอกผิดลงค้นมือ เขาไปเปล่า ยังรับแจกอยู่นะคะสำหรับคนที่เขาไม่สะดวกการเงินนะคะ รับแจกให้อยู่จ้ะ อันเดียวขอถามเมื่อเจ้าดูว่าเอา เขาอัน
อันนี้รับ
เขาคาร่ำเนาะว่าเป็ดไอ้ไก่เห็นบ่ไก่ไข่
อ๋อแล้ว
เอออย่าพลาดเด้อจ้ะ
แล้วเป็ดนี่
ฮะ
เอออย่าพลาด
แล้วเป็ดนี่สิกินได้บ่มุเจ้าว่า
เดี๋ยวพ่อ
ขอถามหน่อย
นอน
เอานอนล่ะ
มึงเด้อเขาเจ้าหลับเป็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งเด้อ
เอออย่าพ่อนอนนอนตัดยางคือสิบ่ได้กินดอกว่า
หมด
มึงประเทศเป็นแซ่บแซ่บ ทอดทอด มาต้องมาคอมเมนต์ด่ามาเด้อบ้านโลกนู่นนี่อันนี้ชีวิตชนบทเป็นจังซี่จ้า มาได้ลูกคุณหนูเด้อค่ะ
ชีวิตบ้านนอกก็แนวนี้ล่
อืม
เอาใช้ลานจองเขาพี่คอยละ
ะ
ใบขนุนหรือใบบักมีนะคะเพิ่นทอดข่อยของเคยเห็นนี่แหละ แต่มีใบอันนี้เนาะมีใบอันไม่นะ
ก็กินให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะแม่
ใบนะ เอาใบกันปอบเอาใบนะ
แม่ แม่ก็กินให้เพิ่นเบิ่ง
กินได้บ่
โอ้ก็กินโอ้ก็กินได้แล้วเนาะโอ้แซ่บคือหยังเนี่ย
มัน อืม
โอ้ยจักสาหร่ายบ่เจ้า
อืม
สาหร่ายสาหร่ายบ้านนอก
สาหร่ายอีสาน
อืม
สาหร่ายอีสาน
แซ่บแซ่บเด้อ อ่า ใบมะกรูดใบมะนาวจะแม่นแม่นดอกเคยเกิดว่าพูดบ่พี่
แม่น
แล้วก็ อ่า
เอาอันนี้มา
พริกแห้งจ้ะพริกแห้งนะคะ
ไปหลง
กินอ่างแล้ว
ไปหลงซิมให้
กินอ่าง มันสิบ่เหลือเด้ข้าเจ้าสิกินมันสิบ่เหลือก็แสบ
บ่ไปหลงซิมบ่พริกว่ะ
อืม ใบขนุนหรือใบบักมีนะจ๊ะ อืม มันทอดไปกินกับแกล้ม
เป็ดได้บัด
เป็ดจ้า แกบแกบจ้ะ แกบแกบ เพื่อลาบเป็ด เพชรหน้าว่านเกี่ยวเข่ามาเนี่ย <laughs> ให้เขาถามผู้เจ้าด้วยว่าเมื่อไก่เป็นสัตว์ที่มีปีก
อันนี้ต้ม
เป็ดก็จะน่าเช่นกันนะน่าจะไม่กินไม่ได้นะคะ อันนี้ต้มจ้ะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันมีวิตามินมีอ่าสารอาหารน่าจะกินได้นะคะเพราะคุณหมอให้บำรุงเห็นปะมึงนึกแบบบานๆไหมเขาเจ้าเขาขึ้นเล่าเนาะ
เอาใส่
ข่อยก็ไม่แจกของเขาบ่ได้ไปใส่งานเขาดอก หน่วยอันหน่วยสลอสแลต้องเป็นข่อยนี่ นี่จ้า
แม่ มันอยู่กับไผ
แล้วก็
มันอยู่กับไผ
อันนี้อยู่บ้านนั่น บ้านนี่ยังก่อนเฟยูทูบจะซื้อยังก่อน
อิหล่าบ้านนา
อยู่กับอีหลาบ้านหน้าจ้า อันนี้หมู
หนาบ้านหน้าแค่แนว
หมูลาบหมูลาบหมูกับลาบเป็ดเนาะ
อยู่ในห้อง
อยู่แบบบ้านๆเนาะแบบว่าเราอยู่ตัวออฟฟิศหลายของกสิเฝ้าสมบัติข้าวข้าวโพด ออกมาจากหมองเนี่ย
เปิดหูเปิดตา
เปิ้นหูเปิดตาแน่ ก็น่าจะกินได้เนาะเพราะต้องบำรุงนะมึงดูตอนซ่อน ลาบเป็ดจ้าใส่ใส่มะกอกนั่นมันบ่เอ้ยต้มอันนี้ต้มลาบทุกสันอันนี้ต้มจ้าฝากแชร์ด้วยค่ะชีวิตแบบชนบทนะคะเพิ่นกลับไปเกี่ยวเขาโน่นนี่มากกับขาเป็ดขาไก่กับธรรมดาเนาะนี่มาด่ามาเด้อฆ่าได้ไงสัตว์ศีลหาน่ะก็ให้ขาแน่
มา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  แม่
ซื้อแต่เขาก็บ่ไหวเด้ อยู่ข้างอยู่บ่ไกลจากบ้านพยาบาลจับคืบนึงนี่ล่ะ หางนั่งรถมาอยู่ดอกว่าซาเล้งมาพุ่นล่ะ ข่อยม่วนมาสั่นมาอะไรเฮา มาเฮาเบิดเบิดหมู่บ้านแหม แม่ต่อยเป็นคนขับแมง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 ส่วนข่อย ห้องใส่หมามึงอย่า ห้องเต้เลยมาบ่ห้องเต้มานำเนาะห้องเต้มันก็แลน้ำกดอันแลนออกก่อนรถปุ๊บ ไปเห็นบ้านป้าแจ๋วมันเข้าบ้านป้าแจ๋วเลยเพื่อนว่าสั่น เฮาเพิ่นทักทายกันนะ ใช่ไหมมูเจ้าว่าเป็ดน่าจะกินได้เนาะเพราะว่า ไก่กินบ่ได้ก็สร้างแล้วนี่เป็ดแม่ก็บอกคุณหมอว่าห้ามกินไก่แม่โอ้คุณหมอไม่ได้บอกเด้อข่อยก็ล่ำเองอันนี้เรื่องจริงคุณหมอไม่ได้บอกว่าห้ามแต่ข่อยกินเองจ้า มึงมึงเอายั่วๆให้มันใจอีกก่อนเอาเสือละลงมอง ยั่วๆจ้าลาบเป็ดจ้าสน้ำหนามึงเจ้าเบิ่งอยู่นี่ล่ะมึงเจ้าไม่ได้กินน้ำข่อยดอก ลาบเป็ดจ้าแต่ข่อยยังไม่ได้ใส่ปากเด้อข่อยก็ย่านอยู่ ทั้งอยากไปฉีดไฟเซอร์มืออื่นแต่ว่าต้องโทรหาคุณหมอเข็มสามเนาะข่อยได้ไฟเซอร์มาสองเข็มแล้ว
ฟันอัน
ข่อยก็คิดอยู่ว่าข่อยย่านอยู่เด้
ฟันเห็นแล้วแบบ
เบิ่งทอดกรอบๆเนาะโอ้ยแซ่บเด้อมื้อเจ้าเด้อมาแม่ มาท่านบ่นั่งรถทัวร์มาโหลดคู่มือเขาก็บ่ใส่รถทัวร์แล้วเด้อโควิดนะจ้า
ไม่อย่างวะ
เห็นแล้วอยากเขาแรงมาเด้อมาเด้อ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆกินแบบบ้านๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ
ล่างมือบ่มีบ่แซมนี่เกีย เขี่ยมือ อืม
นี่เลย
ยังประจำอันนี้ลูกบอลลี่ยังเหรอ
อันมาเด้อไม่กินข้าวแรกน้ำกันจ้าค่อยให้มื้อเจ้านี่ล่ะสรุณานั่งเมืองอยู่หั่นล่ะบ่มาบ่ได้กินดอก มาเลยมาเลย ข่อยซ่อนไปหยัง ข่อยซ่อนใบมันนี่มันแซ่บไหมเพิ่นก็ใส่เกลือใส่รสดีเนาะมันกรอบสิกินมันสิหมดเอากินอ่างจักหน่อยอะ
แก๊บแก๊บ
ให้อีก
อืม
กับเขาวบ้านนอกอีหลีค่ะ
อยู่หลังตู้เย็นอยู่กับปอง แต่ว่ายางหัดผม
สับ
เป็น
สับไปเลยมะกรูด
กรอบกรอบจริง
กรอบกรอบ กรอบแกรบกรอบกรอบแกรบ โอ้ยเสียใจแดนกินเบียร์บ่ได้ กินน้ำชาบ่ได้นั่งเมืองเงินตลาดอยู่นี่แหละ นี่เลยจ้าฝากแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ก็สิแจกมึง แจกตั๋วเหรอแต่ไม่ก็เสียหนึ่งอยู่ได้มาแม่ติ๊กสวัสดีทางฟินแลนด์ด้วยนะคะ อีตนคนเดียว อีตนคนเดียวที่ทอดบ้าน นี่เลยจ้ายั่วยั่วจ้า คอยก็ท่านได้กินเนาะมันได้กล้ากินกระยานเนาะคอยกินไข่คอยยังว่าขั้นแผลอยู่เด้ ขั้นของในแม่แบบผิวผิวอ่ะผิวแผลมันหายแล้ว ลาบเป็ดจ้าพริกทอดกับกรอบนะจ๊ะโอ้ยโซนมหนามาเจ้าเด้
บ่ได้กินพอแล้ว
อันนี้ลาบหมูก็เฮ็ดเพื่อไว้คอยไปกินนะนะ อยู่บ้านน่ะอีหลาอีหลาบ้านหน้าบ่อีหลาบ้านหน้า แบบบ้านๆเนาะยายด่ามาเด้อว่านู่นนี่นั่นมันเคยมีคนด่ามาว่าเรื่องบ้านเรื่องแบบสถานที่ถ่ายอะไรมันก็ชีวิต ชีวิต คนลูกทุ่งนี่สิล่ะ
ชีวิตบ้านนอกมันยังสี่ละ
แต่อืม
มออยู่เดี๋ยวเมีย
อีหลาบ้านหน้าอีหลาบ้านหน้าช่องอีหลาบ้านนาก็มีเด้อ
ก็น่าจะตำบักแตงค่ะ
เพิ่นเอาพุกปลาแดกมันจะตอนว่าอยากสิ โอ้ยถ้าข่อยบ่เป็นบ่พาเด้อข่อยกินผู้แนวแล้ว
ไม่
เฮ็ดเอาเองค่ะป้าเนี่ย
ตอนตอนไม่นวลกับปุกหนึ่งตัว
อย่าง <laughs>
เรามา ตอนเรา
ท่าน
ประเดี๋ยวเฮ็ด
ลาบเป็ดนี่โชว์เลยจ้ะ
ถ้าคุณยายเพิ่นอยู่เพิ่นก็มา
อยู่บ้านอีหลาบ้านนาในช่อง YouTube กดดูได้อีหลาบ้านนาคือใคร
อยู่หลังบ้านนา Channel
คันเราอยู่แล้วก็มาหล่นหรอก
แม่นแบบ
นี่แม่เราอัน อันนี้เรามาบ่ได้เพราะว่าเราเราพักการนั่งรถแน่นะเราเจ็บหลัง
ขาหมูลาบหมูเรากินแซ่บคือหยังนี่ลาบหมูน่ะหมูเจ้าของเลี้ยงนะหมูปลาน่ะ
ตอนนั้นลาบหมูติ
เอ้ยเรากินแซ่บ
อันนี้เป็ดจ้าเป็ด อันนี้หมู อันนี้ต้มเนาะต้มกระดูก เป็ด <laughs> มันกระดูกไก่ จ้า ลูกทุ่งลูกทุ่งนี่สิล่ะค่อยมาก มื้อข่อยสิอยู่จังหวัดใด ลองทายสิ
โพอุดรแล้วว่าโพยโสวะ
อีกวันนี้ยี่สิบแปดก็โผล่ขอนแก่นจ้างานไหมเขายกเลิกไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์
เด้อ จานไม่แม่ฝันบักแตงใส่ในลูก
กุมภาพันธ์เมื่อเขาเลื่อนอ่ะวันยี่สิบห้าแต่เขาเลื่อน ปกติงานไหมขอนแก่นเนาะ การท่องเที่ยวอย่างดีเขาสนับสนุนน่ะ เลื่อนไป
ผลไปนั่งทั้งพ่อไป
มกรากุมภากุมภาบอกเพราะว่า อ่าขอนแก่นในพื้นที่สีแดงก็เลยต้องเลื่อนแต่งานถุงอุดรเขายังจัดปกติ ปล่อยฟังซื้อจ้าเพื่อบางคนหลงไปวันที่ยี่สิบห้า ที่เสียเที่ยวเด้
อันผมส่งนี่ตั้งแต่เมื่อก่อนมันเล่นเอียด
อืม
ผมส่งแต่เมื่อก่อนเด่นว่าเลยวีอยู่
อ่า
ผมไม่เคยหวีผมตั้งแต่ข่อยซาแล้วข่อยย่างมันแห้งไหมข่อยเจ็บไหม อันนี้ช้อนกลางค่ะ บ่ได้ไม่จับใส่ปากเด้อนี่ น้ำลายไหลบ่ ข่อยยังน้ำลายไหลเอากินจังนั้นเด้อ
เพราะเป็นหยังเป็นยา
สิมันเสื่อแต่ว่าบางคนก็บอกว่ากินเลยบำรุงร่างกาย ข่อยก็ว่าควรสิเป็นจังซั่นล่ะ
ย่านปวดบ่จะย่านจะปวดบ่
ข่อยย้านแผลข้างในมันบ่หายนะคิด้คิดคิดมโนเองสินะ
โอ อืม
เพราะว่าก็ยังบ่ได้ว่าปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามสี่ เดือน ถ้าดูแลตัวเองดีนะ สามสี่ เดือน เพิ่นมีอันนี้ตัวมีรถเกี่ยวข้าวได้อยู่นี่เพิ่นเกี่ยวข้าว ว่ารถเกี่ยวข้าวน่ะมันไปนำคันแท่หน้ายังไปได้หมดเลยบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นมีรถเกี่ยวข้าวเพิ่นอยากจ้างเราก็โทรมาบอกเราโลดไปทั่วจังหวัดนั่นล่ะ ไปอยู่บ่ภาคใต้เขาเอิ้นไปสิ
ไปครับ
เอาคือสิลงทุนคักแท้คุ้มบ่
คุ้มกันในค่ารถเลย ไปเบิดแล้วครับ
รับ รับเกี่ยวข้าวทุทั่วไทย นะจ๊ะ เพิ่นมีรถอันหนึ่งเกี่ยวข้าวแหมข่อยบ่มีหน้าข่อยก็เลยบ่ได้จ้างเพิ่นดอก
เบิ่งพากันเบิ่งแม่ใหญ่โอ้แม่ใหญ่
เออไม่อยากได้อีกอย่าเว้าไป ไม่ยนกบ่
ใจอยู่
ว่าสิว่าแม่ใหญ่ยัน
ใจเป็นหนกบ่ ตัวกลับบ่
ก็เลยสิ
ตัวกลับเป็นนกบ่ล่ะ
เด็กน้อยพากันเบิ่งกันแม่นกกันไล่ตัวเจ้าโลก
ห่วยฮะ นี่ว่าซั่น
เล็กน้อยนั่งเบิ่งสลอสแล แล้วใส่เบิ่งตัวเล็ก
ต้องเบิ่งหนังแหละ
จำม่ำจำม่ำเด้อตัวเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนโลก
สวัสดีครับอันนี้ลูกสาวอ่าลูกอิหลาบ้านนา เฮ้ยตุปูอยู่
ลูกชายครับ
ลูกชายอันนี้คนเล็กคนโตอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
สวัสดีครับ
คนโตสิบ
แม่จ๋าไปไหนเกมอะไรเกมทาง
โอ้แน่นอนของครับ
เออ มาแม่มุเจ้ามารถมาโลด
อีดอีดอ่ะ
หรือต้องห้อยจานล่ะ
ตั้งให้น้องเนี่ยมันถ่ายกินอยู่เกม
แม่ให้เด็กหน่อยกินก่อน
บ่เกมเฮียนลูกสาวผมนะ
ค่อยเว้าโดนไป
มาลบผม
ที่จริงก็ต้องว่าเป็นชั่วโมงได้ชีวิตจริงค่ะเนี่ย
ที่นี่ว่าบนหน้าบ้านครับ
มีความสุขเรียนเนาะอยู่กับครอบครัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกเต้าลูกเขยลูกไผ่
ไม่มีความสุขหยัง
มาลองตองแต่งว่าชีวิตนี่คือชีวิตจริงคนมีความสุข
มีความสุขคือหยังนี่
นี่แหละบ้านบ้านเฮา
อืม
ไปอยู่กับไม่ต้อยนะครับเรื่อย
กินเพชรได้เพชรได้อยู่บ่หนู เฮ้ยเก่งเนี่ย พอแล้วพอเห็นนาริตาซ้ำมื้อนี้ อันมื้อนี้เพิ่นเอาเริ่มลึงตัวเดี๋ยวนี้หันหน้ามาสิป้าแจ๋วอันโทรหาป้าแจ๋วนะบอกแล้วว่าบ่ได้ไปนะเห็นยากะ นั่นอยู่ตัวห่างอยู่ตัวแต่ว่าถ้าคนไปแท้ๆก็คันป้าแจ๋วยางหนีไปยางไปคั่วไปหยังนางก็ให้นำป้าแจ๋วเนาะแม่แจ๋วอย่าว่าป้าแจ๋วซะแม่แจ๋ว ซะแม่เนาะ ก็
ตั้งหน่อยไปเอาอย่าง
ไปไปไป
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันชีวิต
ไปเอาอัน ฉาก มาไล่สดเลยมาเปิดวง มันจะเปิดวง
มันเอาของเขามา
อ้างอีกก่อน
หำ ของเขาอัน ไอ้เกม
อันนั้น
เขาเฮาหลายอยู่
เนี่ย ชีวิตนี่คือชีวิตจริงคนที่
บ่ลุง
เศร้าไรเศร้าหน้าเศร้าสัวเนาะ
ของเขาเฮาเทั้งหัว
แล้วเมีย
นี่อิหล่าบ้านนาเด้อฝากกดช่องด้วยนะคะ YouTube ช่อง YouTube ค่ะ
ค่ะ
กูบ้าน
ลาบเป็ดบ้านๆครับ
บ้านบ้านว่าเขาไม่ได้กินว่ามัน
ลาบเป็ดอีสาน
สิยี่สิบปีแล้วบ่ อีหลียี่สิบปีแล้วเขาก็ได้ไม่เห็นลาบเป็ดเนี่ย เป็ดเจ้าของบ่
เป็ด
มันหลักมา
เป็ดอันพี่น้องเพิ่นเลี้ยงค่ะ
ยังเป็นพยาบาลเขาประกาศหาเป็ดเฮีย ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเป็ดหายน่ะอยู่บ้านหลังนี้เลย
ลาบเป็ด
หลับใหม่ๆสดๆสิค่ะ
นี่แหละครอบครัวอบอุ่นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่
มาพอลุงเขามา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานเต็มเฮือนอยู่มาเด้อจ้าหนูอันยกอันนี้นี้ก่อน
ขายเป็ดอยู่
ทาอยู่จ้า
ขายรถขายรถขายรถ
เป็นนกเขาเห็น
เอาบ่หนูไม่เห็นหน้าดอกอย่าอยากอาย เอาสิได้เศร้าเว้าเด้อหมู่เจ้า เพราะหยังข่อยสิลองกินเป็ดที่ข่อยซักข่อยหยังกะ หมู่หลายคนอยู่ดอก สิมาคะล่ำหยังกระดอกกระเดียก็มันต้องมีสารอาหารในคนเฮานี่ สิกินอยู่แต่ว่าอั่นบ่ได้ฟ้าวดอกเอาเลยจ้ะ เขาจะเข้าแน่บ่ครึ่งชั่วโมงแน่ เว้าหน่อยโพดท่านผู้ชมสิหนีหมด เพราะว่า เอากระติบข้าว
ไม่เป็นอย่างไร
พ่อใหญ่ไอ้พ่อใหญ่แม่ บ่ค่อยเอากินที่หลังได้ดอกเนาะเฮาบ่ฟ้าวเนาะ
บ้านบ้าน
มันบ้านเราไม่ได้รีบ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อย
เห็นตู้ผ่านสมัยตะกี้คนซื้อตู้แบบนี้คนมีเงินเด้
ๆมีแม่นกบุกขัว บุกขัว
ตะกี้ข่อยเห็นเขามีตู้ผ้าแบบนี้เนาะอยู่เฮือนข่อยบ่มีเนาะข่อยสอนสอนบ้านผู้ใดมีตู้ผ้าตู้แบบนี้นะ มีเฮือนบ่ได้มีเด้อคุมื้อก็ยังบ่มีพังหมดแล้ว
ได้แม่นกแก้ว
น้ำมาจ้ามีแล้วจ้ามีแล้ว
น้ำดื่มนาริตะไล
นาฬิ
นาริตะ เขายุ่งให้ลูกเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเขาว่าเฮ็ดน้ำเฮ็ดปลาร้านาริตะมีฮอดแชมพูนาริตะไปทั่วได้ข่อย
เอาไว้ทำไม
เขาบอกว่าแต่เขาเฮ็ดนี่เขายังเมื่อยบ่มีเวลาหายใจอยู่เขาบอกอยู่ว่าเฮ็ดปลาร้านาริตะแน่ เฮ็ดอ่านาริตะ น้ำแน่ เขาก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะ
เนี่ยเอาทาง
มื้ออื่นพระเจ้าเสียนข่อยอยู่จังหวัดหนึ่งเพราะว่า ข่อยเป็นคนอยู่กับหม่องบ่ได้ ไปเรื่อย
เอาเดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านเด้อรำไพสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกะใจกะใจสวัสดีค่ะเสียดายนะแม่กินน้ำแมนมันเสียอรรถรสอยู่นี่แหละอันเป็นกายกินน้ำซ่าปกายกินนี่แหม่
อ่ะอาจารย์
เปิดเพลงแตกสุด
มาโลด
จานมาได้หลายอ่ะ
มาเลย
ๆอยู่ยโสธรจ้ายโสธร
จานมาใส่ไหน
ยโสธร
เขาไหม
มาแม่ มาแม่แม่จูนสวัสดีทุกท่านนะแม่จูนแม่แม่อยู่ไกล อยู่ยโสธรจ้า เป็นคนหลายจังหวัด
ใส่ไม่ใส่เราไม่ใส่ดี
ไม่ใส่แล้วมันเท่เด้
ตัวหู
นั่นแหละกูอีซื้อมา ได้ล่ะ
<laughs>
เนาะ
คริสต์มาสคริสต์มาส ได้ล่ะ
ใจว่าถึงที่เจอ
อ๋อข่อยไปใส่ลาแน่ ออกไปเด้อ
อืม
ข่อยเสียที่ เอาก็เห็น อีหยังกล้องผมบ่
ติดข้าว
ใส่คือก็รอก็อีเฮ็ดเสียบัด
ใจเล่าแบบ
อยู่ห้องนะตอน
มื้ออื่นเขาตัดสินใจสิไปฉีดวัคซีนแต่เขาต้องโทรถามหมอก่อนไอ้ ไฟเซอร์มื้อว่ามื้ออื่นมีไฟเซอร์
เฮียถิ่มที่ ได้ละเกี่ยวของแม่
โอ้ยตักแบ่งเอาไปอีกทั้งผู้อีกเนี่ย
นี่เด้เนาะใส่ถุงของมึง
เอาติ๊บข้าวไปพยานน้ำลูกให้แม่น้ำยกไปหมดเลย
ใส่จาน
ขอหน่อยไหม
ยกเขาใส่จานพอเดี๋ยวก้อนหนึงอีจานจาน ยกใส่กล้อง
เออ กินก่อนโลดเด้อท่านบ่ได้
ไม่ได้เฝ้าเด้ข่อยนั่งเบิ่งก่อนเกิดน้ำลายปัญหาก่อน
กินเด้อกินเด้อ
เขาคือบอกตะโมแหละอยากกินได้กันในมือมีมีอย่างถือ
ตาจะผิดจะบ้าง
เอาเงินมาหมดละบ่มีเท่านี้บ่
นี่เท่านี้แหละ
อืมแค่นี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่นอยู่กันหกคนเนาะเป็นแต่มีความสุขเด้
มีความสุขคือหยังนี่ตัว
แม่น อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเอาชีวิตครอบครัวท่านมีความสุขแล้วเฮ็ดอย่างอื่นเฮาก็ราบรื่นเด้เนาะ
นี่ผู้นี้มาก็มีความสุขอีกนี่ผู้นี้ได้เลี้ยงนะนี่
มึนบ่หั่นติมึนบ่
บ่มุ่นได้แม่
แม่ยายต่อยใส่หัวแล้วปวดหัว
ยกใส่จาน
กินข้าวอะไรกินข้าว
แม่ต่อยผ้ามาจ้ะ
อืม
มาบ้านอัน
เอิ้นหมู่กินข้าว
อีหลาบ้านนาจ้ะอีหลาบ้านนาช่อง YouTube อีหลาบ้านนา
เอามาตามที่
กินกิน
ยูทูบเบอร์เนาะอันนี้บ่แม่นกกอกซีรีส์เด้อันนี้หินเหล็กไฟซีรีส์
ไปทางผลอีสาน
ไปเข้าไปข้ามมันนกไป
จานกล้อง จัดการ
สวัสดีค่ะน้องปีใหม่น้องปีใหม่นางมาสมัยเด้อขอยตอนแรกข้อยเข้าใจว่า นางมาป่วน
เพิ่นกินหยังได้
น้องปีใหม่นี่คือ
ตำหมึกแตง แบ่งตำหมึกแตง
อ่าน้อง
ผม
ใช่ไหม
ป่วยเรื่องอ่า
ไปกันไหน
เรื่องระบบสมองนี่แหละ
ไม่กิน
ยับเข้ามา
แต่นางก็มาเป็นแฟนคลับข่อยเนาะ
ต่อยยับเข้ามา
อย่าว่าให้น้องนะคะ
เรียกก้อยยับเข้ามา
ไปยังอันนี้อยู่
ข่อยฮู้เรื่องประวัตินางแล้วเออข่อยก็บ่ฮู้เนาะตอนแรกข่อยก็ใส่คำแรงอยู่ว่าทำไมมาป่วนอะไรจังซี่นะจริงๆน้องบ่ได้บ่ได้มาป่วนแต่น้องพยายามที่จะเขียนน้องมีสายตาสั้นแล้วก็ระบบทางประสาทเคยพาสมองมา แต่ว่าน้องก็ตามข่อยตลอดเด้ น้องน่ารักมากจ้ะ ตอนแรกข่อยให้เด้ข่อยให้เด้มาป่วนอะไรในนี้นะจริงๆนางบ่ได้ป่วนนางนางพยายามที่จะเขียน เปิดวงวันที่ยี่สิบห้าข่อยเปลี่ยนคำเว้าเด้อข่อยบอกวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
เดี๋ยว
วันที่ยี่สิบห้าเปิดวงจ้ะ
เจ้าคือใส่น้ำแข็งให้เราบัด
จักแล้วลืม
มันไม่ต่อยวันที่ยี่สิบห้าเปิดวงมันบ่
แม่นเพิ่นวางซั่นล่ะ
ผักคือบ่แบ่ง
พอกิน
พระอาจารย์
มาที
ข่อยเว้าผิดไหมวันยี่สิบห้าเปิดวง
แม่นบ่ ผักแบ่งมาทีแหน่
แต่ว่าเจ้าสิไปเปิดวงอยู่ไสบ่รู้คือกัน
บ่ลงเขาลงโพสต์แล้วเด้
กินแม่พอยัง
ลงโพสต์แล้ว
เพิ่นบ่ทันได้มีอันนั้นอยู่แม่
สถานที่ว่าไง
สถานที่บ่ทันได้แน่นอนอยู่
บ่รู้บ่ทันแน่นอน
มีต้มโพด
แบ่งผักไปทางคนเลย
ให้มันได้สถานที่เนาะโอ้ข่อยมือหนังข้อข่อยเศร้าข่อยเดาได้อยู่ดอก เดี๋ยว
เออต้มอะไรเนี่ย
มีมีคำถามว่าคอผามีปัญหากับเอ็นเด้าไหมมีจ้ะ <laughs> มันสิบ่มีอย่างใดเนาะคนเฮามันต้องใส่แห้งเดาเด้ เดานี่มันต้องมีแห้งเด้มีแรง เด้าหมายถึงคำพูดภาษาอีสานในการเต้น
แม่เขาบ่ได้เอาข้อเดาดอก
มวน เอามันสะเทือนอยู่เด็กเอาขาเดาวะ
เขาใส่เอลพี่
ไข่มวนน้ำเครื่องเดา อย่าว่าเด้อ ตั้งแต่พามาบ่ได้เดาเลย <laughs> ก็อยากเดาอยู่ได้หน้าห้านหน้าห้านจ้าบ่ได้เดาอัน มื้ออื่นดอกเดาหน้าห้าน คิดอยากจะเดาวันที่ยี่สิบห้าคอหายไหม มาเด้อมาเดากัน <laughs> มาเดากันอยู่หินเหล็กไฟนี่แหละ
เมื่อไหร่ยังมาที่ไหนลูก เมื่อไหร่อยากลาบเป็ด
พอเรื่องเดาเราค่อยม่วน ค่อยสิได้เศร้าเบาเด้อหมูกินข้าวเนาะเพื่อนเขากินข้าวเราจะมาเสียงดังแก๊กๆไม่มีมารยาทนะจ๊ะ
เว้าโลดเว้าโลด เว้าโลดบ้านนอกเฮา
ขอตัวเด้อหมูเจ้าเด้อแต่ว่าเพิ่นอยู่แบบมีความสุขอีหลีข่อยข่อยเห็นข่อยก็ยังว่ามันเบิ่งจากหน้าตาแล้วก็ได้หน้าตาลูกเราก็แหละ หน้าตา ครอบครัวนี้ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ความสุขข่อยก็บ่ทายไปดอกยานเพิ่นให้อัน อันนี้เป็นลูกไผ่บอกคือเป็นลูกสาว
ลูกสาวล่ะ
อ๋อลูกสาวล่ะอีหลาบ้านนาเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
อ้าว อืม
ก็พ่อก็แม่
อืม
อันนั้นเคยเคยนั่นบ่ได้เปิดไปดอกเพราะว่าหยังเพิ่นกินข้าวอยู่ เพิ่นเป็นแต่มีความสุขได้เบิ่งจากหน้าตาผัวเราอะแม่
มีความสุขครับมีความ
อีหลีคนมีความสุขมันเบิ่งง่ายสไตล์เด้อ หน้าแบบ ยิ้มน่ะคือจัง แบบว่าหน้าตาเราแบบว่า ไม่ได้ทุกข์ได้สูงนะ พ่อใหญ่เล่ากัน
ครับเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรคนั่นเองครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เราก็ยังอยู่ดีสำบายอยู่จ้า
โรค
อืม สบาย
อืมอยู่แบบบ้านๆหลานกับสองคน ยังหนูอยากเข้ากล้องน้ำบ่สิเปิดซ่องน้ำอีกบ่ผู้หนึง
ไม่กินข้าวน้ำกันได้จ้า
สิเปิดซ่องไว้หยัง
ยังก็แม่
สิเปิดซ่องไว้หยัง YouTube พี่บ้าพาปวงมา
เปิดซองวะ โอ้ย เดี๋ยวจะเมนูสิพาเฮ็ดแล้ว
<laughs> ย่าได้ผู้ใดอยู่ไกลข่อยดังหมดเด้ ดังไฟดังฟืนไปว่าไป
โอ้ยยามาสิไปนั่งใกล้ไปหนก
<laughs> เดี๋ยวจะมีดราม่านะถ่ายกับผัวชาวบ้านมันสิให้เขาอีกเลย ไม่ใช่นี่ถ่ายว่าเอาเขาเป็นยูทูบเบอร์เขาก็ถ่ายไปทุกที่ทั่วแดนเนาะสิอยู่หม่องเก่าบ่ได้เด้ ผัวไผเขาก็ถ่ายเหมือนละแต่ว่าให้เขาถ่าย แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้มีอะไรผิดเนาะ ข่อยก็เบิ่งเขาเจ้ากินน้ำเช้ากินได้แค่นึง
ประมาณไหนแม่
ยึดแน่แล้วเขาน่ะ
บอกเขามากินข้าว
มาฟ้าวจ้าถ้าถ้ากินพอแม่ต้อย
อ๋อ
เนาะเขาบ่ได้ฟ้าว เป็นภาพที่แบบมีความสุขอะข่อยบ่ได้มีโมเมนต์นี้ยี่สิบ ยี่สิบปีสามสิบปีก็ว่าได้
เจ๊
พ่อออกบ้านตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ต้องหวาน
ข่อยเว้าเรื่องจริงของข่อยได้ว่าข่อยออกเร่ร่อนเร่ร่อน <laughs> คือบอกแบบนี้
เดี๋ยวนี้แม่นกได้จักปีแล้ว
ข่อย สี่สิบสามจ้ะ
อืม
ข่อยออกจากบ้านคือไม่ได้อยู่กับครอบครัวตั้งแต่สิบห้าปีไปทำธุรกิจส่วนตัว อีหลีเขาบอกเรื่องจริงข่อยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ข่อยจริงๆคือตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะ
แม่เขาจะสี่สิบสามเท่านั้นเลย
สิบสามจ้ะ เป็นหยังคะนานเขาก็อายุบ่
บัว สี่สิบสามกันจำมัน
อ้ำพัชรา รุ่นอ้ำนะจ๊ะข่อยรุ่นอ้ำแล้วก็สิบอกให้เอ้าก็อ้ำรุ่นนี้อีหลี ข่อยรุ่นอ้ำพัชราแม่ต้อยรุ่นใด
ต่อยรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
รุ่นอีหยังคือรุ่นนั้นรอตอกบ่ คือหอดไป โอ้ยบ่หอดดอกรอตอกแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่
ศิลปินแห่งชาติ
โอ้ยมันเนี่ยตอนเกิด
ตอกตอก
อ๋อบอก
รอตอก
หลอดตอก
รอจอก
บ่แม่นอัน
ว่ามันว่า
บ่แม่นอันนักดนตรี
รุ่นแรกครับไม่ต่อยรุ่นแรก
แซ่ข่อยแน่ขอบคุณหลายๆโอ้สิแจก
พนักงานแสงทองฟินแลนด์
เดี๋ยวหาสปอนเซอร์ก็น่าแจกนะคะแจกตั๋วค่ะ
ต้นตำรับและยั่งยืน
แจกกระจาย หาสปอนเซอร์นะใครจะแจกก็บ่กล้าแจกบอกก่อนเลยคอยแจกให้คอยสิเลือกแบบเด็ดๆเลยโปรไฟล์ปลอมคอยบ่เอา มาเป็นรูปหมารูปไก่รูปแมวคอยบ่เอา อันเวลาคนบายข่อยเนาะอันโปรไฟล์บ่มีตัวตนเจ้าข่อยสิด่าขึ้นยังไงนั่นแหมมาจริงๆสิข่อยยังโทรหาได้อยู่เด้ บ่โลเขาบ่หยอกสู้บ่ให้ไผดอกแล้วแต่ตามสบายจ้า มึงอ้างเป็ดรอบนี้ก่อนเราสิเศร้าเว้าเด้อสิลงแล้ว หามึงลงยังบ่ได้
บอกโลดจังกินข้าวแซ่บ
นี่นี่ อันนี้ชีวิตบ้านๆเนาะถ่ายแวบๆๆไปเห็นหน้าชัดเดี๋ยวสิดราม่านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะแก้วเฉย ก็ให้กินแน่เห็นว่ากระไดก็สิบ่เห็นภาพหยังได้บ่ แซ่บปะหำ
จับดูครับ
ใช่วิกเตอร์
วิถีชีวิตบ้านนอก
วิถีชีวิตบ้านนอกแล้วก็มีความสุขเขาไม่ต้องอยู่ที่แบบ เนาะแต่แบบ ผัวเมียครอบครัวอยู่กันเข้าใจมันจะมีความสุขเลย คอยเอ็นบ่ บ่มีไผ โอ้ยฟินแลนด์ก็บอกผัวข่อยว่าเมียใหม่เหมือนตัวมันบ่เอา มันว่ายังบ่ได้ไปเห็นผู้ใดนะ <laughs> โควิด เขาบอกผัวข่อยได้ว่าเฒ่าเจ้าเมียใหม่แล้วเด้อคันเจ้าท่าข่อยบ่ได้ข่อยบอกพัดเด้ ผัดยังบอกย้อนถ้ามีผัวใหม่แล้วถึงพูดอย่างเงี้ยบ่ข่อยก็สิมีผัวใหม่หยังปวดหัวบ่ลงผัวเขาบ่เอาดอกอิ่มเปิด อยู่ผู้เดียวสำบายดีอยากไปไสก็ไปแหม อีหลีนะมันเป็นเรื่องจริงเด้ ก็อยากไปไสก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหม คิดว่าสามสี่ผู้ใดผู้ใดอย่ามาอย่ามาให้อย่ามาให้เขาได้ผู้ใดบ่บอก <laughs> สามสี่ นั่นนั่น คือว่าข่อยหาสิบโลน <laughs> เกตแก้ว เออสามสี่นั่นล่ะข่อยตัวซื้ออายุข่อยก็บ่บอกความจริงดอก ข่อยย้านคนมาย้านคนมาปองร้ายใบ ใบเกิดข่อย ฟังข่าวบ่อยากฟังเลยได้ยินเสียงข่าวมีแต่ข่าวบ่ดีแหม
บ่ดีอีหลี
อีหลีแต่ข่อยมานั่งอยู่นี่ข่อยเอียงฟังอยู่เด้ ไม่มีข่าวไหนที่ว่าดีเลยแหม
บ่เสียติดเปล่า
ติดกล้องติดลงไปที่ข่าวข่อยเบิ่งหัวค่ำมึงติดลงไปสิบอันนั่นน่ะ ฆาตกรรมกันนู่นนี่นั่นโอ้ยอันใดบุ เท่านี้แล้วจ้ะ
เบิ่งแล้วเราหดหูเนาะแม่เนาะ
มันมันฟังแหละมันแบบว่าถ้าบ่ถือเฮาก็บ่อยากถือกับไผเนาะข่าวแบบ นั่น เท่านี้แล้วจ้ะ ไปแล้ว บ่โดนแล้วก็สิเว้ารอบใหม่อยู่มี
ขาแน่บ่จักแน่ค่ะโอ้บ่จักอัน เมายา
เออข่าวสารพัดข่าวแบบไม่มีข่าวดีแต่ข่าวดีนี่บ่ค่อยบ่ค่อยได้ยินเลย
เอ้า
มาเด้อมาเด้อกินลาบเป็ดจ้ะเท่านี้ล่ะหมู่เขากินข้าวหมู่เขาสิน เอาตรงมีมารยาทเนาะถึงไม่ใช่ผู้ดีก็มีมารยาทนะ
ทั้งเว้าทั้งกินแล้วยังแซ่บบ้านนอก
<laughs>
บ้านนอกเว้ย
กินข้าวก่อนจ้ะ